ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวภารกิจแอบเลี้ยงนะครับที่ปุ๋ยได้รับไปนะครับที่จะต้องมาตกลงทำความเข้าใจกันในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือท่านผู้ชมคงจำได้นะครับที่ปุ๋ยได้รับภารกิจดูแลสมาชิกที่ออกจากบ้านไปแล้วนะครับสามคนนะครับคือโจเบิร์ดเดย์และก็นุ้ยนะครับโดยต้องเลี้ยงดูพวกเขาถึงสามวันสามคืนโดยไม่ให้สมาชิกในบ้าน ล่วงรู้แต่อย่างใดภารกิจนี้ดำเนินลุล่วงไปนะครับสามวันสามคืนก็ลุล่วงไปเอาเมื่อวันวัน ศุกร์ตอนเที่ยงที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราควรจะได้ลุ้นกันนะครับว่าปุ๋ยนั้นจะเลือกใครหนึ่งในสามนั้นคนใดที่จะได้กลับเข้าไปในบ้านถ้า ถ้านะครับถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเหตุการณ์ที่ว่านั่นคือปุ๋ยได้ทำผิดกติกาของบ้านได้ผิดกฎที่บีบีได้ออกคำสั่งไว้ ซึ่งความผิดครั้งนี้ส่งผลซึ่งจะต้องแจ้งให้เขาทราบในวันนี้เราไปดูจากเทปนะครับจาก วี ที อาร์ ว่าปุ๋ยได้ทำอะไรมีความผิดอะไรเกิดขึ้นบ้างลองไปดูครับ
เป็นภารกิจพิเศษที่ Big Brother เรียกว่า ภารกิจ แอบเลี้ยงอย่าให้เพื่อนสมาชิกล่วงรู้ถึงภารกิจแอบเลี้ยง
หลังจากที่ปุ๋ยได้รับมอบหมายภารกิจจาก Big Brother ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา
จะแอบให้กำลังใจคุณอยู่ลับๆเช่นกัน
ทำให้ปุ๋ยต้องดูแลคนสามคนในห้องกิจกรรมซึ่งประกอบด้วยนุ้ยเบิร์ธเดย์และโจปุ๋ยจะต้องส่งอาหารและเครื่องดื่มวันละสองมื้อคือมื้อเช้าและมื้อเย็นต้องพาทั้งหมดไปอาบน้ำในบริเวณบ้านและหาเสื้อผ้ามาผลัดเปลี่ยนให้คนละหนึ่งชุดต่อวันเป็นเวลาสามวันสามคืน ในภารกิจนี้ปุ๋ยจะแพร่งพรายให้สมาชิกในบ้านคนใดทราบไม่ได้เลยเธอต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด ผ่านไปสามวันสามคืนปุ๋ยสามารถปฏิบัติภารกิจลับแอบเลี้ยงได้อย่างลุล่วงแต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในตอนค่ำเมื่อวานนี้หลังจากที่บิ๊กบราเดอร์เรียกปุ๋ยเข้ามาแจ้งในห้องเปิดใจว่าตอนนี้การดูแลคนสามคนในห้องกิจกรรมสิ้นสุดลงแล้วและบิ๊กบราเดอร์จะประกาศให้สมาชิกในบ้านรู้ว่าปุ๋ยมีสิทธิ์เลือกคนหนึ่งคนที่เธอแอบเลี้ยงเข้าบ้านได้แต่บิ๊กบราเดอร์ไม่อนุญาตให้ปุ๋ยบอกเรื่องราวของภารกิจลับให้กับสมาชิกในบ้านล่วงรู้อย่างเด็ดขาด
มีข่าวสารบางอย่างที่จะแจ้งให้กับสมาชิกในบ้านได้ทราบโดยทั่วกัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากนี้ คุณปุ๋ย มีสิทธิ์เลือกคนหนึ่งคน เข้ามาใช้ชีวิตภายในบ้านบิ๊กบราเดอร์ร่วมกับสมาชิกทุกคน
ทันทีที่บิ๊กบราเดอร์ประกาศถึงสิทธิ์ที่ปุ๋ยได้รับแต่สิ่งที่ปุ๋ยกระทำออกมาก็คือ
ก็ดีจ้ะ
เลือกสมาชิก
ที่ออกไป สามคน ได้คนหนึ่ง
ใครสามคน
เบเต แล้วก็นุ้ยแล้วก็โจ
นี่คือบิ๊กบราเดอร์ ให้คุณนั่งทบทวนความผิดของตัวคุณเอง
ความผิดของปุ๋ยก็คือ อ๋อปุ๋ยบอกชื่อไปสามคน คือกำลังคิดว่าแบบว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เพื่อนๆถาม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า รีบคิดแล้วก็รีบพูดไปว่าเพราะเหตุผลอะไรแล้วก็ทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ คือปุ๋ยลืมกดไปว่า ทุกอย่างในห้องเปิดใจห้ามแพร่งพราย
ท่านผู้ชมครับความผิดในการที่ฝ่าฝืนคำสั่งที่ Big Brother ได้บอกนั้นเป็นความผิดที่ Big Brother สามารถลงโทษได้ทันทีครับและในกรณีนี้ Big Brother ได้ตัดสินใจที่จะลงโทษปุ๋ย สองกระทงด้วยกันคือลงโทษสองข้อนะครับสองข้อด้วยกันซึ่งเราจะต่อสัญญาณเข้าไปแจ้งให้เธอทราบณบัดนี้ครับ สวัสดีครับครับน้องๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเจอกันหลายรอบนะครับแต่ละรอบก็มีเรื่องราวแปลกๆกันทั้งนั้นเลยนะครับการเจอกันในรอบนี้พี่มาเจอน้องๆเพื่อที่จะมาพูดถึงเรื่องราวในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องที่ หลายๆคนสับสนและสงสัยอยู่ใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
มีเรื่องราวที่น่าสับสนสงสัยและกังวลใจอยู่ไม่น้อยในหมู่สมาชิกหลายหลายคนเรื่องราวจะคลี่คลายณบัดนี้นะครับพี่จะเล่าให้เราฟังอ้าวล่ะเราลองทบทวนไปถึงภารกิจ ท้าให้กดจำได้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
จำได้ค่ะ
มีปุ่มหนึ่งปุ่ม ท้าให้กดใครกดเร็วปั๊บหาผู้ชนะได้รางวัลเป็นเครื่องซักผ้าใช้เครื่องซักผ้าหนึ่งอาทิตย์ใครกดเร็วที่สุดครับ
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยได้รับเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะดีใจถ้าเราย้อนกลับไปวันนั้นถ้าสังเกตจะพบว่าแทนที่ปุ๋ยจะดีใจนั้นปุ๋ยมีแววเครียดให้เห็นอยู่พอสมควรทีเดียวนั่นเป็นเพราะว่าไม่มีใครรู้ครับนอกจากปุ๋ย ปุ๋ยได้รับภารกิจพิเศษ เป็นภารกิจพิเศษที่สมาชิกอื่นไม่รู้เลยปุ๋ยได้รับภารกิจพิเศษให้เลี้ยงดู คนสามคน หาข้าวให้กิน พาไปอาบน้ำหาเสื้อผ้าให้ใส่ โดยไม่ให้คนในบ้านรู้เลย คนสามคนที่ปุ๋ยแอบเลี้ยงอยู่นั้นนะครับเลี้ยงจนโตเลยครับตอนนี้โตเลยนะทั้งสามคนก็คือโจเบิร์ดเดย์และนุ้ยนั่นเอง ทีนี้พวกเราทุกคนเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมนมข้นถึงหมด เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมกระติกน้ำร้อนถึงหายไป
ไว้
เข้าใจไหมครับว่าทำไมปุ๋ยถึงต้องงีบตอนออกกำลังตอนเช้าทำไมนอนดึกมาเพราะตอนดึกๆและทราบไหมครับว่าที่โอ้ไปหลอกปุ๋ยวันนั้นนะปุ๋ยช็อกแทบแย่เลยเพราะความจริงเปลือกแตก
อยู่เย็นๆนะ
นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าชมเชยที่ปุ๋ยสามารถผลักดันให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้สามวันสามคืน
ทำไมถึงว่าฝันเห็นนะ
ยอดเยี่ยมในส่วนนี้นะครับ และจากการที่ทำให้ภารกิจลุล่วงไปนั้นเองนะครับสามคนโจเบิร์ดเดย์และนุ้ยได้สิทธิ์เป็นตัวเลือกที่ปุ๋ยจะได้เลือกหนึ่งคนเข้ามาในบ้านนี้ ถ้าปุ๋ยไม่ทำผิดกติกา เอาละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของปุ๋ยโดยตรงเพื่อนๆฟังด้วยนะครับ บีบีหรือ Big Brother ได้บอกปุ๋ยว่าห้ามเอ่ยชื่อ ห้ามเอ่ยชื่อเพื่อนสามคนให้สมาชิกรู้ว่าคุณจะได้เลือกใครบ้างแต่ปุ๋ยได้เอ่ยชื่อโจเบิร์ธเดย์และดุยให้เพื่อนๆฟัง นี่ถือเป็นความผิดตามคำสั่งของบีบีไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตามความผิดนี้บีบีได้พิจารณาแล้ว ลงโทษปุ๋ยสองข้อครับ ข้อแรก ปุ๋ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกสมาชิกหนึ่งในสามคนนั้นกลับเข้ามาในบ้าน ปุ๋ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกสมาชิกหนึ่งในสามคนนั้นเข้าบ้านและผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกสมาชิกทั้งสามเข้าบ้านนั้นก็คือ สมาชิกคนอื่นๆที่ไม่ใช่ปุ๋ยนั่นเอง พวกเขาได้เข้าไปเลือกแล้วในห้องเปิดใจโดยที่ปุ๋ยก็ไม่รู้เช่นกัน นี่คือความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้นะครับสิ่งที่น้องๆควรเตรียมตัวให้ดีก็คือ เตรียมใจรอรับสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนที่จะเข้าไปใช้ชีวิตกับพวกเราจะเป็นใครเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวสักครู่พี่จะกลับมา บอกเราครับสักครู่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ และสมาชิก มีโอกาสเข้าไปในบ้านบิ๊กบราเธอร์ในค่ำคืนนี้อยู่ที่นี่แล้วทั้งสามคนครับโจเบิร์ดเดย์และนุ้ยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีโอ้ยสวยสวยหล่อหล่อผมสวยนี่มีมีผมมาหรือเปล่า เตรียมตัวมาดีหรือยังทั้งสามคน
อะไรนะครับ
เตรียมตัวมาดีหรือยังครับ
ก็ดีแล้วมั้งครับ
ดีแล้วมั้งครับ
ห้าวันนะครับ
อ่าอ่าอ่าดีไหมครับ
ของเบิร์ตเตรียมตัววันนี้วันเดียว
เพิ่งเตรียมวันนี้
เพิ่งเตรียมวันนี้เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากหัวหิน
อ๋อหนีไปเที่ยวก่อนนะ
วันเกิด
อ๋อวันเกิด
วันเกิดที่แปดแต่ว่าต้องกลับไปหาแม่ก่อน
อ่าโอเคทำสิ่งที่ดีแล้วนุ้ยเตรียมตัวเดินดีนะครับ
เพิ่งเตรียมวันนี้อะค่ะ
เหรอครับเอาเยอะเรามาตกลงกันก่อนนะครับทั้งสามคนไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ถูกเลือกเข้าไปในบ้านอีกครั้งนะครับถ้าคุณอยู่จนเป็นผู้ชนะนะครับต้องทำความเข้าใจในเรื่องของเงินรางวัลนะครับ Big Brother Series ที่แล้วก็มีกรณีคล้ายๆอย่างนี้คือถ้าคนที่ออกมาแล้วได้กลับเข้าไปใหม่ถ้าอยู่อยู่จนถึงเป็น the winner นั้นรางวัลจะถูกแบ่งออกนะครับนั่นคือผู้ชนะจะได้รับรางวัลบ้านนะครับกับเงินส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสองคนคนที่เหลืออันดับสองก็จะได้รถกับเงินอีกส่วนหนึ่งและคนที่ได้อันดับสามก็จะได้เงินส่วนที่เหลือก็คือรางวัลจะถูกหารในกรณีที่เราอยู่จนถึงรอบสุดท้าย เข้าใจนะครับ ยอมรับในกติกานี้นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะได้เข้าไปในบ้านคิดว่าใครครับ หนึ่งสองสามใคร ชี้กันไปชี้กันมาทำไมคิดว่าโต
อ่าพี่โจ คิดว่าพี่โจเขามีโอกาสได้อยู่ในบ้านน้อยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆในบ้านน่าจะให้โอกาสเขา
อืม
น่าจะให้โอกาส
คิดว่าเพื่อนๆในบ้านน่าจะอยากรู้จักพี่โจมากกว่านี้
อืมแสดงว่าเพื่อนๆในบ้านไม่อยากรู้จักเบิร์ดเดย์กับนุ้ยแล้ว
ก็มากพอสมควร
เขาคงเอื่อมแล้วมั้ง
โอเคโจคิดว่าเราน่าจะได้ถูกเลือกไหมครับ
อันนี้ยังไม่คิดนะครับ
ยังไม่คิด
แล้วแต่ดวงนะครับ
อะไรจะเกิดก็ให้เกิดนะ
ใช่
โอเคครับใครจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านลองไปดูนะครับการการเลือก ในห้องเปิดใจจากสมาชิกหลายๆคนลองดูครับดูที่เทปครับ
นี่คือ Big Brother นี่คือช่วงเวลาที่คุณเจฟต้องตัดสินใจเลือกหนึ่งในสามคนต่อไปนี้เพียงคนเดียว เพื่อกลับเข้ามาร่วมใช้ชีวิตกับสมาชิกทุกคนอีกครั้งในบ้านหลังนี้คนสามคน ที่คุณมีสิทธิ์เลือกคือ คุณโจ คุณเบิร์ดเดย์ และคุณนุ้ย เชิญ
ก็ก็น่าจะเป็นโจครับ
เลือกคุณโจอะค่ะ
โอ้ก็จะเลือกเบิร์ดเดย์ครับ
เบิร์ดเดย์แล้วกันครับ
เลือก พี่โจค่ะ
ผมเลือกเบิร์ดเดย์ครับ
เลือกโจค่ะ
นกตัดสินใจเลือกโจค่ะ
ตกลงผู้ที่ได้เข้าไปในบ้านอีกครั้งในการเลือกของสมาชิกคือโจครับคุณโจ วิทัศน์ตังสุรัตน์ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับและนี่คือตุ๊กตาหมีชื่อของคุณนะครับถือกลับเข้าไปนะครับตอนนี้ไปเตรียมตัวเข้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนุ้ยและเบิร์ดเดย์มากครับร่ำลาให้เต็มที่นะครับแล้วมีโอกาสเจอกันอีกครั้งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจำเป็นจะต้องต่อสัญญาณเข้าไปในบ้านอีกครั้งนะครับเพื่อบอกเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวให้เขารับรู้นะครับ น้องๆครับ ที่กลับไปพักแล้วนะครับเอาละครับเตรียมตัวให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่เข้าไปในบ้านนะครับรอรับให้ดีแต่ตอนนี้ พี่มีข่าวที่จะต้องบอกปุ๋ยอีกหนึ่งข้อนั่นคือบทลงโทษอีกหนึ่งข้อนะครับปุ๋ยถูกลงโทษสองข้อบทลงโทษข้อที่สอง ซึ่งมีไปยังปุ๋ยนั่นก็คือ ปุ๋ยจะถูกเสนอชื่อโดย บี บี ให้เป็นสมาชิกหนึ่งคน ที่จะต้องประกาศชื่อในวันนี้ เพื่อรอดูว่าสัปดาห์หน้า บี บีทั่วประเทศจะโหวตให้คุณอยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับผู้ที่จะถูกประกาศชื่อจึงมีสามคน นกอุ้มและปุ๋ย ปุ๋ยสามารถใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างเต็มที่นะครับเช่นเดียวกับนกและอุ้มและเช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นนะครับเจ็ดวันนับจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่คุณเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ซื่อสัตย์จริงใจกับตัวตนของคุณไปให้ถึงฝันนะครับเราได้แต่เอาใจช่วยคุณทั้งสามคนและรวมทั้งคนอื่นๆทุกคนด้วย ขอให้การดำเนินชีวิตของคุณ จากนี้ไป เป็นไปอย่างปกติสุขไม่มีอะไรน่าตกใจนี่คือเรื่องธรรมดาที่คุณเจอเจอใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆพร้อมจะให้กำลังใจคุณทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดวันจากนี้ไปภารกิจใดๆที่ได้มาพร้อมที่จะเต็มใจทำอย่างเต็มที่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
คาดเดาไหมครับว่าจะมีน้ำตาหรือเสียงหัวเราะเกิดขึ้นในเจ็ดวันจากนี้ไป
ภาพไม่ออกเลยค่ะ
ไม่รู้นะครับไม่รู้ หวังว่าบ้านนี้จะสงบสุขนะครับอยู่อย่างร่มเย็นและมีความสุข มากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาใจช่วยทุกคนครับโชคดีครับที่จะกลับมาพบเราอีกครั้งสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นั้นมีหนึ่งคนต้องออกจากบ้านแน่นอน ไม่ นกก็อุ้ม หรือปุ๋ย วันนี้เราลาเท่านี้นะครับขอชื่นชมเรื่องเสียงเพลงอีกครั้งครับอาทิตย์หน้าเจอกันจ้ะน้องๆ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมแล้วนะครับในฐานะบีบีทั่วประเทศนะครับที่จะเป็นผู้แสดงมติว่าใครจะได้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับสามารถโหวตเข้ามาได้นับตั้งแต่บัดนี้นะครับถ้าคุณเลือกต้องการให้นกอยู่ต่อกด บี บี หนึ่ง ถ้าต้องการให้อุ้มอยู่ต่อกด บี บี สอง ถ้าต้องการให้ปุ๋ยอยู่ต่อกด บี บี สาม ย้ำอีกครั้งนะครับต้องการให้นกอยู่ต่อกด บี บี หนึ่ง ต้องการให้อุ้มอยู่ต่อกด บี บี สอง ต้องการให้ปุ๋ยอยู่ต่อกด บี บี สาม ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสามแปดสามแปดสาม นะครับหรือโหวตเข้ามาที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองหก หรือจะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เน็ต สแลช บิ๊กบราเธอร์ ได้ครับ และตอนนี้รู้สึกว่าสมาชิกคนใหม่กำลังจะเดินเข้าไปในบ้านนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นภาพของเขานะครับเราเชื่อเหลือเกินว่า ชีวิตอีกเจ็ดวันจากนี้ไปในบ้านจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะสมาชิกคนใหม่ซึ่งเคยเข้ามาในบ้านนี้เมื่อครั้งแรกและใช้ชีวิตอยู่ไม่นานได้กลับเข้าไปอีกครั้ง รายละเอียดซึ่งเขาได้รับแจ้งจากบีบีก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการเล่าเรื่องราวจากโลกภายนอกให้สมาชิกในบ้านฟังติดตามดูให้ดีนะครับโอกาสพลาดอาจเกิดขึ้นถ้าเขาทำผิดกติกาเรื่องราวที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นอีกได้เรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นนั้นเราไม่รู้นอกจากตามดูตลอดไป และวันนี้เวลาของ Big Brother หมดลงแล้วนะครับเราติดตามได้ใหม่นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทาง ยู บี ซี สิบหก นะครับหรือทาง Buddy Broadband และทุกวันเวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีทาง ไอ ที วี ครับ วันอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับพร้อมกับการประกาศรายชื่อผู้ที่ต้องออกจากบ้าน Big Brother สัปดาห์หน้ามีหนึ่งคนออกจากบ้านแน่นอนและนี่คือ Big Brother ไอ ที วี Thailand ครับลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ไม่เข้าใจแล้วไม่หัวแล้ว
ฝากมาให้
อ๋อ
ใช้ในบ้านกัน
คุณนุ้ย
แต่ปรากฏ คุณไม่ได้ โดนทำโทษหรือยัง
ยังยังยังจะโดนไหมล่ะ
พี่โจพี่โจต้องไปหัวนะ
เอาบัตเตอร์ปิดปากด้วยนะระวังหลุด
ใช่ เผลอพูดอะไรอ่ะโดนลงโทษ
โอ้ยแต่งตัวกัน
โจอ้วนขึ้นเยอะเลยอะ
เนี่ยพี่เลี้ยงดี
วันแรกมันจะหล่อกว่านี้อีก
อ้วน
อ้าว
วันนี้แย่เลยอะ
เอาผอมลงไม่ใช่อ้วน
อ้วนอะ อ้วนจริงๆ
อ้าว
แบบแบบ
อ้วน
แหม
แรกเห็นรู้สึกอย่างนี้เลยนะ
แหม
ตกใจหมดเลยนี่ใช่โจเหรอมันเป็นอีเบิร์ดเดย์หรือเปล่า
แบบแรกที่โผล่มา เฮ้ย หรอ
ครับโอ้โห
พี่โจขาโจขอไปเด็กด้วยนะ
ถอดทำไมอ่ะ
โอ้ยจะจับพี่โจยอม
เฮ้ยยอมเลย
ไม่ดีเราจะพุ่งไปก็ลองไม่เอาไม่ลง
โอ้ยเต็งละ
พี่โจ
สปอนเซอร์
ต้องคิดถึงอ่ะ รู้สึกผิดมากเลยวันนั้นนะคุยกัน
อ่ะเดี๋ยวเจ๊เปิดประตู แล้วของใครอ่ะ
แล้วของโจครับ ของของติ๊ก เขาเปลี่ยนชุดคืน
โอ้เซ็งเลยอ่ะยอมโดดอ่ะ
เปลี่ยนชุดคืนเนี่ย
เซ็งเลยอ่ะยอมโดดอ่ะ
อ้าววันแรกก็มาเราก็ชวนเจ๊ลงน้ำเลย
ไม่ใช่มัน เซ็งเลย พวกเราอ้วนขึ้นปะ ไม่ได้ถามตัวจะตอบ
พูดลอย
ลมเพลมพัดอะเคยฟัง
ลมพัดเย็นดี
พัดเย็นดี
หิวข้าว
ๆเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เอ้ยหิวข้าวแล้ว
ข้าวพี่นกทำนะ พี่โจพี่โจอ้วนขึ้นอ่ะ
แจ๋วเลย ดูนี่แจ๋วเลย
ใช่ไหม ไอทีนี้มีหลายชื่อ โดนลงโทษ ตัวเองเลย
รู้เพราะนั่นเรื่องในบ้านเลย ตอนแรกเหรอครับผมเนี่ยโมฮอคกับ แหลมๆมาพี่เออ
แล้วก็ไปตัดเหมือนเดิม
ไม่สบายหรือเปล่าโจ
นิดหน่อย
ใช่ไหมเสียงไม่เหมือนเดิม
ไปเที่ยวหัวหินมา
เสียงไม่หล่อเหมือนเดิม
โจ โจโอ้ขับไม่ได้
ป๋าอย่าตัวอย่างนี้ให้ดูอยู่แล้ว
โจสิ่งที่เราเองคือเรา อยากกินถามอะไรกันต่อ อะไรตามมันมา
ชีวิตของจริงใช่นิยาย เล่นเกมชีวิตของใครก็ของมันก็รู้กัน เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย